หัวคนป่าหัวคนป่าหัวคนป่าเขาเกิดขึ้นมาเพื่อชาวนาชาวไร่ เพิ่มผลผลิตเพิ่มพูนกำไร ด้วยแร่ธาตุชั้นดีกว่าใครๆคุณภาพโดนใจเกษตรกรยั่งยืนคือความตั้งใจมุ่งมั่นสรรหาสู่สิ่งที่ดีกว่าเพื่อเกษตรกรมาเปิดใจใช้ดูกันก่อนหัวคนป่าแน่นอนลองพิสูจน์กันได้แม่ปุ๋ยนำเข้ามาจากยุโรปเกษตรกรทั่วโลกเขานิยมกันใช้ ซากพืชซากสัตว์มากมายทับถมจนกลายเป็นหัวปุ๋ยชั้นดี หัวคนป่าหัวคนป่าหัวคนป่าประกาศศักดาเพื่อชาวนาชาวไร่ เพิ่มผลผลิตเพิ่มพูนกำไร ด้วยแร่ธาตุชั้นดีกว่าใครๆคุณภาพโดนใจเกษตรกรยั่งยืนหัวคนป่าหัวคนป่าหัวคนป่าประกาศศักดาเพื่อชาวนาชาวไร่
ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับพ่อแก่แม่แก่ที่คิดถึงครับมาพบกันเช่นเคยครับ
เพิ่มผลผลิต
กับรายการข่าวชาวทุ่งวันชัยเมืองขุนเดชครับไอ้หนุ่มมาเสียเมียหนึ่งลูกสองน้องเมียงามงามคนนี้ครับสรรหานำพาเรื่องราวข่าวคราวต่างๆที่เกิดขึ้นเป็นประจำทุกวี่ทุกวันก็หยิบนำมาเล่าเอามาเสนอให้ได้รับทราบให้ได้รับฟังกันเป็นประจำประจำนะทุกวี่ทุกวันเลยนะเจอกันนะไม่มีวันหยุดนะครับ นะยกเว้นว่าจะมีธุระปะปังไปค้างอ้างแรมที่ไหนต่อที่ไหนกันบ้างนั้นก็ขอบ้างนานๆทีเนาะนะครับ ถ้าไม่ได้ไปไหนอยู่ในพื้นที่ตลอดเราก็จะได้เจอกันตลอดอย่างนี้นี่แหละนะครับนะหรือไม่ก็โน่นแหละลมหมอนนอนเสือนั่นแหละ <laughs> นะพักผ่อนร่างกายบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะเข้าอู่ซ่อมบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะอันนั้นก็อาจจะขอบ้างแหละนะครับนะ กับเรื่องราวข่าวคราวของเรานะครับนะเกิดขึ้นเป็นประจำทุกวี่ทุกวันนำมาเสนอกันนะครับโดยการสนับสนุนเป็นอย่างดีจากแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่าหัวคนป่านำคุณค่าสู่เกษตรกรการันตีคุณภาพและความคุ้มค่าด้วยแหล่งแม่ปุ๋ยเกรดพรีเมียมระดับโลกเลยนะเติมเต็มด้วยธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริม 100% นะผลิตโดยนวัตกรรมการผลิตอันทันสมัยจากประเทศเยอรมันนี่นะเดินหน้าก้าวเข้าสู่ปีที่ 100 นะครับ1ศตวรรษนะจากจุดเริ่มต้นตั้งแต่พ.ศ. 2469 มาจนถึงปัจจุบันนะครับสู่ความยั่งยืนนะในการนำสิ่งดีๆมาให้กับพี่น้องเกษตรกร ด้วยผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรดีๆเหล่านี้เป็นปุ๋ยคุณภาพสูง หลากหลายสูตรนะเป็นปุ๋ยเต็มเม็ดเป็นปุ๋ยเต็มสูตรเป็นปุ๋ยเต็มกระสอบ no filler ในกระสอบนะเนื้อปุ๋ยล้วนๆนะไม่มีสารเติมเต็มนะใส่ไปให้มันเปลืองพื้นที่นะครับไม่เอารัดเอาเปรียบพี่น้องเกษตรกรนะหลากหลายสูตรเลยนะครับนะแต่ละสูตรนะก็ช่วยในการเพาะปลูกนะสำหรับพืชทุกชนิดนะครับนะเร่งต้นเร่งใบขยายขนาดใบเพิ่มความเขียวสร้างความสมบูรณ์ให้กับลำต้นและใบนะครับสร้างรากสร้างใบแตกยอดแตกใบสะสมอาหารบำรุงผลผลิตสะสมอาหารสร้างดอกดอกแข็งแรงเพิ่มการติดผลผลสมบูรณ์เพิ่มความหวานเพิ่มน้ำหนักเพิ่มแป้งสร้างน้ำตาลขยายผลผลิตนะครับนะ เป็นปุ๋ยที่พี่น้องเกษตรกรไว้วางใจมายาวนานนะครับต้นพืชชอบนะพี่น้องเกษตรกรยกนิ้วให้เลยกับแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่าข้าวเต็มนาขายได้ราคาดีมันสำปะหลังหัวยักษ์ยักษ์หัวใหญ่ๆไรอ้อยได้ความหวานเพิ่มขึ้นผลไม้ลูกโตรสชาติดีขายได้ราคาดีเอาปุ๋ยตราหัวคนป่าไปใช้หัวคนป่าสัญลักษณ์รูปคนป่าอาปาเช่สีแดงบนกระสอบสีเหลืองโดยบริษัทยิบอินซอย สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมครับ 099 002 4999 099 002 4999 กับแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่าโดยบริษัทยิบอินซอย วันนี้นำรายการมาพบกันตรงกับวันจันทร์ที่ 16 เดือนธันวาคมนะครับปีพุทธศักราช 2567 นะก็เรื่องราวข่าวคราวของเรานะวันนี้ก็คงจะเป็น วัน ความหวังแห่งชาตินะของพวกเราชาวไทยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ สมหวังกันทุกคนก็แล้วกัน นะรวมถึงไอ้คนอ่านข่าวด้วยนะครับนะ พูดถึงตรงนั้นแล้วก็เอามาเป็นข่าวแรกเลยดีกว่านะครับพุทธศาสนิกชนนี่ก็ไปแล้วครับส่องเลข เด็ดนะหลวงปู่ศิลานะหลวงปู่ศิลาท่านก็นำสุดยอดเกจิอาจารย์เนี่ยมาทำการปลุกเสกวัตถุมงคลนะหนูฟังครับนะนี่ก็สาธารณสุข ที่จังหวัดไหนเอ่ยมุกดาหาร สาธารณสุขจังหวัดมุกดาหารก็จัดพิธีพุทธาภิเษกรูปหล่อพระเจ้าองค์หลวงพระกริ่งเหรียญพระเจ้าองค์หลวงรุ่นสบายทรัพย์รวยรวยรวยนะครับโดยหลวงปู่ศิลาก็ได้นำสี่จตุรเทพแห่งอีสานนะครับร่วมอธิษฐานจิตปลุกเสกณวัดศรีมงคลใต้พระอารามหลวงเพื่อสนับสนุนครุภัณฑ์ทางการแพทย์ให้แก่โรงพยาบาลในพื้นที่จังหวัดมุกดาหาร ทั้งนี้นี่ก็มีบรรดาลูกศิษย์แล้วก็สุดยอดเกจิดังแห่งภาคอีสานแล้วครับ ตามส่องเลขเด็ดยานพาหนะของหลวงปู่นะครับที่เข้าร่วมงานอธิษฐานจิตในครั้งนี้ รถอะไรเอ่ย รถตู้โตโยต้าอันผาดใช่ไหมเนี่ยนะเห็นแต่ด้านหลังนะครับน่าจะใช่นะ เลขทะเบียนรถนี่ก็ป้ายแดง นหนู3989นะครับ นหนู3989นะที่กระจกหลังรถก็จะมีสติกเกอร์คำว่าหลวงปู่ศิลาสิริจันโท นะที่มุมล่างของกระจกหลังนะครับนะมุมล่างด้านซ้ายมีเลข30นะอ่ะทันไหมนะไม่น่าจะทันแล้วเนาะ <laughs> เอา ถ้าไม่ทันก็ถือว่าเอาข่าวมาเล่าให้ฟังเฉยๆกันแล้วกันเนาะ ส่วนเรื่องราวข่าวอื่นนะครับนี่ก็นิตยสารนะนิตยสารฟลอปนะครับของต่างประเทศเนี่ยเขาจัดอันดับนายกของเรานี่นะครับอยู่ในอันดับที่ 29 จาก100 คนทั่วโลกเลยนะครับว่าเป็นสตรีทรงอิทธิพลโลกนะครับโอ้ อันดับก็ไม่ขี้เหร่นะ100 คนนี่อยู่ที่อันดับที่ 29 นะครับเรื่องนี้ที่ท่าอากาศยานทหาร 2 กองบิน 6 ดอนเมืองกรุงเทพนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่ได้รับการจัดอันดับสตรีทรงอิทธิพลโลกของนิตยสารฟลอปในอันดับที่ 29 จาก100 คนทั่วโลกครับนายกบอกว่ารู้สึกดีใจและตอนที่เข้าไปดูในรายชื่อดังกล่าวแล้วรู้สึกดีใจกว่านั้นก็คือจาก 100 อันดับเนี่ยได้เห็นคำว่าไทยแลนด์ ก็จึงมีความภาคภูมิใจเพราะทุกครั้งเมื่อไปดูใน list อะไรแล้วเจอคำว่าไทยแลนด์เนี่ยนะก็จะรู้สึกดีใจ นะอ่ะมีเรื่องดีๆเราก็ต้องดีใจกันเป็นธรรมดานะครับเนาะ ส่วนเรื่องราวข่าวนี้นี่ก็เขาก็เตือนมาแล้วนะครับช่วงปีใหม่เนี่ยระวังมิจฉาชีพมันจะอาศัยช่วงนี้แหละ นะครับหลอกขายสินค้าแจกของขวัญคืนกำไรอะไรพวกนี้นะครับระมัดระวังหน่อยนะ นางสาวศศิการวัฒนจันทร์ครับนี่เป็นรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวบอกว่าในช่วงเทศกาลปลายปีวันคริสต์มาสวันปีใหม่ที่มีการ จับจ่ายซื้อของขวัญกันอย่างคึกคักโดยเฉพาะช่องทางออนไลน์นี่นะก็ขอเตือนประชาชนให้ระมัดระวังมิจฉาชีพฉวยโอกาสหลอกลวงขายสินค้าโดยมีข้อสังเกตเช่นตั้งราคาถูกเกินจริง โดยอ้างว่าเป็นโปรโมชั่นพิเศษหากราคาถูกกว่าท้องตลาดอาจเป็นมิจฉาชีพหรืออ้างสินค้าจำนวนจำกัด ทำให้ต้องตัดสินใจเร็วและใช้ข้อความในร้านค้าที่แปลกใช้คำที่ผิดไวยากรณ์ ตัวอักษรแปลกๆสละลอยแล้วก็รูปแบบการเรียงประโยคที่ใช้โปรแกรมแปลภาษาเนี่ย นะถ้าหากว่าเจออะไรลักษณะนี้นี่อาจจะเป็นมิจฉาชีพนะรวมถึงให้โอนเงินผ่านบัญชีส่วนตัวที่ไม่เกี่ยวกับร้านค้าเมื่อโอนเงินไปแล้วจะบล็อกแล้วก็ติดต่อไม่ได้แล้วก็สังเกตว่าร้านค้าเนี่ยจะมีรีวิวน้อยชื่อร้านค้าใช้อักขระและตัวสะกดที่แปลกถ้าหากว่าพบเจอลักษณะแบบนี้ให้คิดไว้ก่อนว่าอาจจะเป็นมิจฉาชีพได้ เขาบอกว่าข้อมูลระหว่างวันที่1ถึง30พฤศจิกายนที่ผ่านมาพบประชาชนถูกหลอกซื้อขายสินค้าหรือบริการนะที่ไม่เป็นกระบวนการนะครับนี่เจอไปเดือนเดียวนะเดือนที่แล้วเนี่ยจำนวน 15,086 คนมูลค่าความเสียหาย146ล้านกว่าบาท ถูกหลอกลวงซื้อขายสินค้าหรือบริการที่เป็นกระบวนการเนี่ย จำนวน82คนมูลค่าความเสียหาย 2,967,000 กว่าบาทส่วนการหลอกให้โอนเงินเพื่อรับรางวัลมีประชาชนถูกหลอกไป 2,300 กว่าคนนะครับมูลค่าความเสียหายกว่า221ล้านกว่าบาทนะเขาบอกว่ารัฐบาลห่วงใยพี่น้องประชาชนก็ย้ำเตือนให้ระวังและมีสติ ไม่ตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพใช้กลอุบายส่งข้อความตามช่องทางออนไลน์ชวนเชื่อว่าคุณได้รับของขวัญได้รับรางวัลหรือให้ลุ้นรับรางวัลต่างๆและเพื่อเป็นการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับประชาชนให้ติดตามรูปแบบ การประชาสัมพันธ์กลโกงได้ที่ www.เตือนภัยออนไลน์.com นะครับเตือนภัยออนไลน์นี่ภาษาไทยเลยนะครับ ใครใช้ Facebook ก็เข้าไปที่เพจเตือนภัยออนไลน์ได้นะครับนะเขาก็จะมีอัปเดตไอ้เรื่องของกลยุทธ์อะไรต่างๆนานาที่โจรมันใช้เนี่ยนะครับนะอ้าวก็ ช่วงเทศกาลอย่างนี้มัน ถ้ามันหลอกแบบนี้มันก็จะง่ายไงคนมันก็จะเชื่อง่ายใช่ไหมล่ะฉลองปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ระมัดระวังกันก็แล้วกันนะครับ พูดถึงกาแฟนะหลายคนก็ชอบนะครับ คราวนี้คือประโยชน์มันก็เยอะนะครับนะถ้าดื่มให้เป็นนะ <laughs> นะครับนะแต่ว่าถ้าดื่มไม่เป็นนะก็อาจจะทำให้เป็นอันตรายกับร่างกายได้นะครับไปดูกันหน่อยนะครับ นะเชื่อว่าเช้าๆเนี่ยทุกคนก็ต้องดื่มเนาะ กาแฟ ถือเป็นเครื่องดื่มยอดนิยมของคนในยุคนี้ มีร้านกาแฟอยู่มากมายแทบทุกพื้นที่แล้วก็ยังคงผุดขึ้นเป็นดอกเห็ด การดื่มกาแฟเป็นประจำเป็นเรื่องที่ดีต่อสุขภาพแต่ต้องดื่มอย่างเหมาะสมนะ กาแฟเนี่ยประกอบด้วยคาเฟอีนสารกระตุ้นที่ให้พลังงานและช่วยให้ผู้ดื่มตื่นตัวในทันทีพร้อมด้วยส่วนผสมออกฤทธิ์มากมายที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพนะครับ โพลีฟีนอลนะครับโพลีฟีนอลในกาแฟเนี่ยมันสามารถลดความเครียดได้ แถมยังให้ประโยชน์ทางระบบประสาทนะช่วยปรับอารมณ์นะครับ ลดความวิตกกังวลและความเสี่ยงต่อภาวะซึมเศร้า การศึกษาในปี 2021 โดยแพทย์ในแคนซัสซิตี้อเมริกาเนี่ยเขาพบว่าการดื่มกาแฟช่วยลดความเสี่ยงของโรคเบาหวานประเภท 2 โรคซึมเศร้า โรคเกี่ยวกับระบบประสาท มะเร็ง และ โรคตับ ในการศึกษาที่อิงข้อมูลจากผู้เข้าร่วม 200,000 กว่าคนที่ติดตามผลมาเป็นเวลาถึง 30 ปีเนี่ยนะ เขาบอกว่าเขาพบความสัมพันธ์ระหว่างการดื่มกาแฟ ในปริมาณปานกลางกับความเสี่ยงที่ลดลงของการเสียชีวิตก่อนวัยอันควร สารออกฤทธิ์ทางชีวภาพในกาแฟอาจเป็นตัวขัดขวางการเกิดโรคเรื้อรัง โดยไปลดการอักเสบและลดความต้านทานต่ออินซูลิน อย่างไรก็ตามนิสัยการดื่มกาแฟที่ไม่ดีอาจไปลดคุณประโยชน์ของเครื่องดื่มชนิดนี้นะแถมยังส่งผลเสียต่อสุขภาพทำให้อายุสั้นลงนะ 3 นิสัยของการดื่มกาแฟที่ควรจะละเลิกลดนะครับนะเพราะว่ามันจะทำให้อายุสั้นก็คือ 1. การดื่มกาแฟเร็วหรือว่าสายเกินไปนะการดื่มกาแฟเร็วเกินไปทันทีที่ตื่นนอน มีความเสี่ยงต่อสุขภาพมากมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อดื่มในขณะท้องว่างหลังจากตื่นนอน ฮอร์โมนความเครียดของร่างกายคอร์ติซอลเนี่ยจะอยู่ที่ระดับสูงสุดเลย การดื่มกาแฟในขณะท้องว่างจะกระตุ้นให้ฮอร์โมนความเครียด หลั่งออกมานะครับนะ ระดับไอ้เจ้าคอร์ติซอลที่มัน เพิ่มขึ้นในระยะยาว อาจทำให้ระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอลงนะครับทำให้เกิดปัญหาสุขภาพ ส่งผลเสียต่อลำไส้ฮอร์โมน ต่อมหมวกไตและอารมณ์ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเพิ่มขึ้น นอกจากนี้เนี่ยฤทธิ์ของกาเฟอีนนะครับนะฤทธิ์ของคาเฟอีนจากกาแฟเนี่ยมันจะอยู่ได้ประมาณ 3-5 ชั่วโมงขึ้นอยู่กับร่างกายของแต่ละคนนะดังนั้นเนี่ยนะ ประมาณครึ่งหนึ่งของปริมาณคาเฟอีนที่กินไปทั้งหมดเนี่ยจะยังคงอยู่ในร่างกายหลังจากดื่มไปแล้ว5ชั่วโมงครับดังนั้นจึงไม่ควรดื่มกาแฟหลัง ต่อ 12 นาฬิกา นะครับนะหลังจากเที่ยงเนี่ยไม่ควรจะดื่มแหมนะบ่ายๆมันก็อยากจะได้สักแก้วหนึ่งนะครับเนี่ย <laughs> เอาจริงๆนะ เวลาทองที่ผู้เชี่ยวชาญหลายคนมองว่าเป็นเวลาที่เหมาะสมในการดื่มกาแฟก็คือ 9:30 นจนถึง 11:30 นนะครับ ซึ่งเป็นช่วงที่ระดับ คอร์ติซอลเนี่ยมันเริ่มลดลงดังนั้นผู้ที่ดื่มจะได้รับประโยชน์มากขึ้นจากฤทธิ์การกระตุ้นประสาทของกาแฟ อันนี้คือข้อ1นะครับข้อ2ก็คือการดื่มกาแฟมากเกินไปนะครับนะอันนี้ก็ไม่ดีนะผู้เชี่ยวชาญแนะนำให้ บริโภคคาเฟอีนทุกวันอย่างปลอดภัยที่300มิลลิกรัม คือไม่ควรจะดื่มเกินวันละ3แก้วนะครับการดื่มกาแฟมากเกินไปอาจทำให้หัวใจเต้นผิดปกติส่งผลต่อระบบย่อยอาหารและการนอนหลับนะการใช้คาเฟอีนในทางที่ผิดเพื่อเพิ่มความตื่นตัว อาจทำให้เกิดความวิตกกังวลกระสับกระส่ายนอนหลับยากลดเวลานอนและรบกวนจังหวะชีวิตในแต่ละวันการอดนอนอาจจะทำให้เกิดปัญหาสุขภาพร้ายแรงหลายประการ อย่างเช่นเป็นโรคหัวใจโรคไตความดันโลหิตสูงเบาหวานโรคหลอดเลือดสมองโรคอ้วนและภาวะซึมเศร้านะครับคาเฟอีนเนี่ยไม่ได้เพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหัวใจหรือโรคหลอดเลือดสมองนะแต่พบว่ามันทำให้ความดันโลหิตและอัตราการเต้นของหัวใจเพิ่มขึ้น ดังนั้นผู้ที่มีประวัติเป็นโรคหัวใจก็จึงจะควรระมัดระวังและดื่มกาแฟในปริมาณที่เหมาะสมนะครับอันนี้คือข้อ2นะ ข้อ3ก็คือการใส่สารให้ความหวานมากเกินไปนะครับ นะก็หลายคนนะเนาะดื่มกาแฟก็จะชอบหวานๆมันๆนะครับนะนิสัยการดื่มกาแฟที่มีน้ำตาลมีนมและครีมมากๆเนี่ยจะทำให้ปริมาณแคลอรี่ที่ร่างกายใช้ไปเนี่ยเพิ่มขึ้นนะในระยะยาวอาจส่งผลเสียต่อสุขภาพเช่นน้ำหนักเพิ่ม ระดับน้ำตาลในเลือดเพิ่ม การบริโภคน้ำตาลมากเกินไปยังเพิ่มความดันโลหิตและเพิ่มการอักเสบเรื้อรังทำให้เกิดโรคเบาหวานไขมันเกาะตับ แม้กระทั่งอายุไขสั้นลงด้วยนะครับในขณะเดียวกันการเติมนมลงในกาแฟเนี่ยจะไปลดผลการต้านอนุมูลอิสระของกาแฟ แล้วเราควรจะดื่มแบบไหนเพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดเขาบอกว่า ดื่มกาแฟดำล้วนนะ แล้วก็การชงกาแฟดำก็เป็นการชงแบบเย็นนะครับ การเติมนมถั่วหรือว่าเครื่องเทศอย่างเช่นอบเชยหญ้าหวานผงโกโก้เนี่ยก็เป็นวิธีการดื่มกาแฟที่ให้ประโยชน์ต่อสุขภาพมากที่สุด ใครที่ดื่มกาแฟดำอยู่แล้วเนี่ยก็คงจะชินกับความขมของมันนะเนาะ นะครับนะไม่หวานไม่มันแต่แลกกับสุขภาพที่ดีก็คุ้มกว่านะดื่มบ่อยๆก็จนชินนะจนมันไม่ค่อยขมแล้วเอาง่ายๆอะเนาะนะครับ ก็เอามาบอกมาเล่ากันนะ นี่ก็หนาวตายกันแล้วใช่ไหมเนี่ยนะทางอีสานนะหนูฟังครับนะนอนหนาวตายคากระท่อมนา นะหมาเฝ้าอยู่ไม่ห่างแล้ว ตำรวจโรงพักลำปลายมาศที่บุรีรัมย์ครับรับแจ้งมีคนนอนเสียชีวิตในกระท่อมนาอยู่ที่บ้านขี้ตุ่นตำบลโคกกลางอำเภอลำปลายมาศครับเขาก็ไปทำการตรวจสอบ ที่เกิดเหตุเป็นกระท่อมกลางนาครับห่างหมู่บ้านไป3 กิโลเมตรเจอร่างนายประยูรทองสมอายุ48 ปีนะก็แกเป็นคนหมู่บ้านนั้นแหละ นอนตายอยู่ในเปลนอนที่ผูกโยงกับกระท่อม ตรวจสอบเบื้องต้น ไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายหรือบาดแผลตามร่างกายแต่อย่างใดคาดว่าเสียชีวิตมาไม่น้อยกว่า 5 ชั่วโมง นายทองสุขบ่มกลางอายุ 59 ปีผู้ใหญ่บ้าน ก็บอกว่าตอนที่เจอศพครั้งแรกเนี่ยคนตายนอนห่มผ้าอยู่ในเปลลักษณะเอาหัวห้อยลงมาถึงพื้นดินเลยโดยมีสุนัขของคนตาย2ตัวไอ้เจ้าบิ๊กกับไอ้เจ้าเอ็มเฝ้าศพอยู่ไม่หนีไปไหนนะครับเนื่องจากคนตายเนี่ยเลี้ยงสุนัข2ตัวนี้มาตั้งแต่ยังเล็กนะครับโดยก็อาศัยอยู่ที่กระท่อมนาแห่งนี้มาโดยตลอดนะ ผู้ใหญ่บอกว่าสาเหตุการเสียชีวิตส่วนตัวเชื่อว่ามาจากสภาพอากาศหนาวเย็นมาตั้งแต่วานนี้แล้วนะมีทั้งลมแล้วก็อากาศที่มันหนาวเย็นเป็นหนาวแรกของหมู่บ้านก็เชื่อว่าร่างกายของนายประยูรรับไม่ไหวเพราะว่านอนในลักษณะลอยเหนือพื้นดินนะซึ่งมีลมพัดแรงตอนกลางคืนประกอบกับแกชอบกินเหล้าด้วยหนาวนะ ก็เลยมีความเป็นไปได้ที่จะทำให้ช็อกเสียชีวิตดังกล่าวนะตอนนี้ก็ได้แจ้งเตือนชาวบ้านทั่วไปให้ระวัง ทางอากาศหนาวและลมแรงนะเตือนไม่ให้มีการก่อไฟโดยไม่มีใครเฝ้าเพราะอาจจะทำให้เกิดเพลิงไหม้ได้ในช่วงนี้นะก็อย่างที่อุตุนิยมวิทยาก็ประกาศแจ้งเตือนแหละนะครับช่วงนี้อากาศก็จะเริ่มเย็นลงเย็นลงนะครับ แล้วลมก็จะแรงๆด้วยอากาศก็แห้งด้วยนะครับนะไฟไหม้ง่ายนะครับนะหน้าหนาวเนี่ยระมัดระวังกันหน่อยก็แล้วกันนะ บรรดาไอพี่ไอ้น้องนะขี้เหล้าขี้เมาทั้งหลายนะครับเมายังไงเนี่ยก็ต้องนะนอนห่มผ้าให้ได้นะครับ <laughs> ขึ้นไปนอนบนบ้านให้ได้ นะครับนะเมียจะไล่เมียจะเคืองอะไรก็นะพยายามนะมุดมุ้งให้ได้นะครับนะซุกตัวอุ่นๆนะครับนะจะได้ปลอดภัยนะเป็นห่วงกันเนาะพวกเราเนี่ยนะ